บัรนี้เป็นครั้งที่54ตรงกับวันที่2ธันวาคม2568ข้าพเจ้านางสาวพิญญาดวงนามนขอถวายเสียงสวดสัทยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาทัพงบูชาสังฆบ,บูชาและเป็นอาจารยา์บูชาแด่องค์พระคามปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สําเร็จบรุจหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาชินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยคูบาจาจาร์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมุ่งต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักาวเรสวดตราคัจฉันตุเทวตาสัทมังมุนิราชสัสุนันตุสักขโมกขะทังสักเเกาเมจรุเปกิริสิคารัตเตจันตริเควิมาเนทิเประเถจคาเมตรุวะนะคะฮันีเคหาวัุมหิเคเต ภูมิจายันตุเทวชราธรวิศเมยักขะขันทพนาคาติทันตาสันติเกยังบุนีวรวัจนังสาธุเมสุนันตุธรรมมาสวนาการุอยัมพระทันตาธรรมมสวนาการุอยัมพระธันตาธรรมมาสวนาการุอยัมพระธันตา บทสวดนมักการเศรษฐีคาถานโมตัสสะภะวะโตระโตสัมมาสัมพุตรสานโมตัสสะภะวะโตระโตสัมมาสัมพุตรสานโมตัสสะภะวะโตระโตสัมมาสัมพุตรสาบทสวดสัจจกิริยาคาถานทิเมศรนังอัญพุทโธเมศรนังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสธิเมโหตุสัพพะทานทิเมศรนังอัญงธรรมโมเมศรนังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสธิเมโหตุสัพพะทานทิเมศรนังอัญงสังโฆเมศรนังวรัง เอเตนสัสจวัวเจนะโสธิเมโหตุสัพพาธาบทส่วนมหาการุนิโกนาโถติทิติอาธิกาคาถามหาการุนิโกนาโถอัธายาสัพพา,านินางปูเรตวรารมีสัพพัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนสัสจวัวเจนะมาโหตุสัพพปัทวา มหาการุณิโกนาถุหิตายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวะเชนะมาโหตูสัพุปัตถวามหาการุณิโกนาถุสุขายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวะเชนะมาโหตูสพผุปัตถวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสพยังภะควาสเกสุวิหารติกรพร้าสูสมิงมหาวเนมหัตาภิขูสังเคนัสติงปัจสมัติหิภิขูสติหิส เเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกราตุหิเทวตาเยูุเยนาสันนิปริตาหนติภควันตังทัสนายาภิกุสังคัญจะยานุนอัฏฐโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานัง เอตัถหงศสีอยังโขภควาสัเกสุวิหารติกับปรตุสมิงมหาวเนมาตาพิกุสังเคนัสเิงปันสมเตหิพิกุสเตหิสัพเเหิวารานเตหิทัสสหิสโลกราตุหิเทวตาเยปุเยนาสันหิปติตาหุหติภะควันตังทัศนายพิคุสังคัญจะยัานุนามยามปีเยนาภาควาเตนุปสังกเมยามาอุสะ อุปสังคกมิตวะภควตุสันติเกปเจกาคาถาภาเสยามาติอัถโกตาเทวตาเสยยาถาปีนามาพระวะปุริโสสมมาชิตังวะพหังภาษารรยาภาษาริตังวะพหังสัมวิเชยยาเอวเมวสุทาวเสสุเทเวสุอัตติหิตาภุโตุปุรโตปาตระหังสุอัโกตาเทวตาภควันตังอจพิวาเทตวะเอกมันตังอทางสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถาภาสิ มหาสมัยอยู่ปกวนาสมิงเทวกายสมาคตาอาคาตาัมหาอิมังคมาสมัยยังทังขิตายาว,วอปราติสสังคันติอารกโกอปราเทตวตาพักวโตสันติเกออิมังคาทางอภาสีิตัพระพิโคโสมาท่างสุจิตังอัตนโนกุชุกรกมังสุสารธิวานตานิคาเหตวาอินทริยานิรักันติปันทิตาติ อธโขอปราเทวตาปะกโตสันติเกอีมังคาทังกภาสีเชตวาคีลังเชตวะปรีข้างอินทคีลังโอหัจมะเมชาเตจารติสุทาวิมราชคุมาตาสุทันตาสุสูนาคาตีอัทโขอปราเทวตาปะกโตสันติเกอีมังคาทังกภาสีเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตขมิสันติปายภูมิงปหายามานุสังเคหังเควกายังปริปุเรสันติตี อธโกภะกวาพิกัวมันเตศเยปุเยนะพิกเ,เวทัสสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติตถาคตังทัศนายาพิกุสังคันจาเยปิเตพิกเวอเหสุงอติตามัทนานาราหนโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปีพระกวันตานังเอตัปพระมาเยวเทวตาสันนิปฏิตาเหสุงเสยญาธาปิไมหังเอตระหีอักเยปิเตพิกเวพระวิสันตอนาคตามัทนานาราหนโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิตพระวันตานางเอตประมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยธาปีไมหังเอตระหิอาจิกิสามีพิขเวเทวกายนางนามานิกิตติสามีพิขเวเทวกายนางนามานิเทศิสามีพิขเวเทว,วกายนางนามานิตั้งสุนาถาสาทุกังมณะ,ะสิกโรถาพาสีสามิติเอวัมพันเตติโกเตพิคูพระวโตปัจจโสสุพระวเอตตะ,ะโวจา สีโลกามนุกัสสามิยะทภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพรังปหิตตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทานตามัสสาสุทธาวิปสสนมนาวิลาพิญโยปัญจสติยตววเนกาเปรััทเวตตอมันตยสิสัทาสาวเกสาสนีระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิขโว เตจาอาตบปะมะกรุงสุตตะวะพุทธสัสสานังเตสัมปาตุระหูยานังอมนุสยานัทธสานังอเปเกสตมัมมาทักุสหสังอัฏฐสัตริงสัตตังเอเกะสหสานังอมนุสยานามัทธสูง อปเปกินันตามา,า,าตักขุงทิสาสภาะพุทธะหงษันสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาแต่ตัวอมันตยิสัทธาสาวกเกศสา,สาเสนระเตเทวะกายาพิกันตาเตวิชานาถพิขบโวเยโวหังกิตยิสามิคิราเหียนุบุปโสสัตตสหัสายวิยะขาภูมากาปิรัตวาอิทิมัโตชุติมันโตว,วันวันโตยะสัสนโม,โมทมานาพิกัมพิกุณังสมิติงวะนาง ชาสหัสหาหิมวัตายะขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวัรณโตยะสสินโนโมธมานาภิกกมรมภิกุนังสมิติงวานังสาตาคิราติสหัสายะขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวัรณโตยะสสินโนโมธมานาภิกกมุมภิกุนังสมิติงวานังอิเจเตโสรสสหัสสายะขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวัรณโตยะสสินโนโมธมานาภิกกมุมภิกุนังสมิติงวานัง เวสามิตาปัญจสตายาขานานตวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวนณวันโตยศัสสิโนโมธมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวานังกุมภิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสานังพิญโยนังสตตาสหัสังยาขานังปยรุปาสติกุมภิโรราชคหิโกโสปคัสมิติงวานังปุริมาจัตทิสังราชาทัตตรทุปัสสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายศัสสิโสปุตตาปิตัสสะพระหโวอินทนามามหาภราอิธิมันโตชุติมันโตวณวัน ตุยศสสิโนโมทมานาภิกกรรมภิกุนังสมิติงวะนางถ้าขีนันจัตที่สั่งราชาวิรุณโหตัปัสสะสติคุมพันธนังอธิปติมหาราชายศส,สสิโสปุตตาปิตาสาพระหโวอินทนามะมหภาภราอิทิมันโตชุติมันตวัน,ว,นวันตัวยศสสิโนโมทมานาภิกมกมุพภิกุนังสมิติงวะนาง ปฉิมาจัตที่สั่งราชาวิรุปโขปัสสาสตินาคานางอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตัสัพพะฮโวอินทนามามหาพราอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสินโมธมานาภิกกรรมภิกุนางสมิติงว่านางอุตารันจัตที่สั่งราชากูเวโรตปัสสสติยะคานางอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตัสัพพะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสินโมธมานาภิกกรรมภิกุนางสมิติงว่านาง ปุริมาท,ทิสังทตระโถทัคิเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรูปรโคกูเวโรตรังที่สังจัตตาโรเตมหาราชาสามันตาจตุโรท,ทิสาททรมาณาทางสุเวเนกาปรัทะเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคุวจานิกาสทามายากูเดนทูเวเด,ท,เวเดทูวิภูจาวิภูตโตสหะ จันทนการมเศธโหจากกินุมันทูนิมันทุจับนาโุปมันยยจเตวสุโตจมาตลิจิตาเซโนสักขันทโโนโรราชาชโนสโพอากูปัญจสิโคเจวติมพระรูสุริยวัชสาเอเตสันเยจราชาโนคันทภาสราชุพิโมทมานาพิกามุงิกุนังสมิติงวะนางอทาคูนาภาษานาคาเวสาราสัตตสกากัมภราสัตตาอากู ปายาคาสยาติพิยามุนาทตตรฐาจ่าอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโซปคาสมิติงว่านางเยนาคราเชสหสารันติทิพาธิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนัมฉชปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภพยันตานาคราชานมาสีสุปนาโตเขมามกาสิพุโธสันหาหิวาจาหิปวะวายันตานาคาสุปนาสลรมังสุพุทังชิตาวชิรหัตเธนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวัส วัสเสติอิทิมันตัตยศสิโนการักันชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิติจกปหาราโทนมุจีสหัสตันจักภริปุตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพระอิงเสนางราหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพันธ์ ทันเตพิกุนังสมิติงว่านางอาปูจเทวาปัทวีจเตโชวายโยตถาขมวารุณาวารุณาเทวาโสโมโจายยัสสาหะเมตาการุณากายิกาอากุเทวายัสสินโนทสเสตเตทสักากายาสเพนาน,นตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันวันโตยัสสินโนโมทามนาพิกามุพิกุนังสมิติงว่านังเวนทูจเทวาสหารีจะอาสมาจเตุเวยะมาจันทสูปนิสาเทวาสันทมากุปรกคีตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมากุปรา กิตาน,ะน,านักขันตานิปุราขิตวาอากูมันถาวราหากาวาสูนางวาสโวเศโทสโกปาาุปะคับปุรินทโททศัศเตทศากายาศเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุดิมันโตนวันโะตเยสัสินุโมธมานาะพิกามุพิกุนังสมิติวะนัง อาทาคูสหภูเทว,วาชาะชรมาคีสิกายริวะอาริทธากาจารโรชาจาอุมามบุพานิพาสินโนวรุณาสหธรารมาจาอจุตาจานชากาสุรยารุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสินโนทัศสิเตทศกายาสาเพนานาตะวันนินโนอิธิมันโตชุติมันตวันวันตุเยสสิโนโมธมานาภิกมุพิกูนางสมิติงวานาง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมากิฐาปทูศิกาอากูอากูมโนปทูสิกาทาคูหะรโิโยเทวาเยจโลหิตวาสินโนปรารคามหาปรารคาอากูเทวายสัสสสินโนทัสเตเตทศาากายาสาเพนะนัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสสินโธโมทา,มานาพิกาโมพกคุนังสมิติงวานังสุกาการุมหาอรุณาอากูเวคันัสาสหาโอทาตคห,หาปโมขาอากูเทวาวิจักขนา สธามันตาหารักชามิสกาจจยสัสสินททนายังอาคาปชุนโนโยทิสาพิวสติทัเสเตทัศกายาสาเพนาน,นตะวันนิโนอิทิมันโตชุดิมันโตว,วันวันโตเยสสัสสินุเมธะมานาพิกามุพิกุนังสมิติงว่านางัง เคมียาดุสิตายามากักาจยะสสินโนสัมพิตการามเสธาโชตินามาจานสวานิมานรติโนอาคัวทาคูปรณนิมิตาทศเสตทศกายาสพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสสินโมธามานภิกกรรมภิกุนางสมิติงวานาสัทเทเตเทวานิการยาสพเพนานตะวันนิโนนามันวัเยนาอาคัตชุงเยชนเดยสัทิศาสหะปุทธชาติมักขีลัง โอคัตินนมนาสว่างทัาเข็มโคัตตรงนาคังจันทางวะอสิตาติตังสุพัมมาปรมัตโตจับปุตตาอิธิมัตโตสหัสันนังกุมารโรติโสจาสโอปาคัสมิติงวะนางสหัสสพรมโลกานางมหาพรมาพิตินตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสสีโสท่าเศถษฐาอิสราอากุปเจกะวสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมเกมารสีนาพิกามิปัสการหัสสามัทิยัง เอท,ท,ท,ทักพันธะพันธะ ราเคณพันธมาทุโวสัมพันตาปริวารธรรมอวมุจจิทักโกจินังอิติตธรรมหาเสนกันหาเสนังอเภสัยปานินาตรมาหาจัสรังกตวานเภระวังยถาปวุสโกเมโคทนยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังพุโธอศัยยังวเสตันจะสพังอภิญญายาววะคิตวานนจักุมาตตตอาอมันตยิสธาสาวกศาสเนระเตมารเสนาพิการตาเตวิชานาถาภิขโวไดจ่าอาตปะมกรพุงสุตตะวะพุทธศาสสา วิตาราเกหิปการมุงเนสังโรมมัปิชยุงสเพวิชิตจัสังคามาะยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวการตชเนสุตาติ บวสวดจุลชัยยปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสารตนตัตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสีทเทวานารายะพระเมสุราสิทธิพระมาจะอินทาจะัตตุโลกาคัมภีรรักกาสมุทาภูตุงขังคาจะสัพพะมชัยยประสิทธิพวันตุเตช,ยชยัยยะชัยยะธรณีธรณีอุททิอุททีนาทีนาทีช,ยชยัยยะชัยยะฆาคนละตนละนิสัยนิไรใสเสนาเมรุราชพลน,นรชี ชัยยะชัยยะคัมพีรสมพีนาเขนธนาคีปีศาจภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขขสาตราชัยยะชัยยะจับปาทินาคากุละคันทก ชัยยะชัยยะคชคนนัตตุรงสุกรพุชงศีห์พยคทีปาชัยยะชัยยะวรุณามุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเรสธาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารตินสธาชัยยะชัยยะมังกราตรญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณายักเขชัยยะชัยยะรักษาสุรพุชเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเททคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชชัยชัยยะชัยยะปทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกับพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรฮริเทวาชัยยะชัยยะพรมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรุปโขจันทิมารวิอินโทจะเวนเตโยจักกุเวรวรุโนปิจั อคิวายโยจักปาชุนโหกุมารโร,ระทัตตะรัโกอัฏฐาสา,ามหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนโสาวกาสัพพาชัยยราโมพระวันตุเตชัยยธรรมโมจะสังโคจาทัส,สปาโรจะชัยยกงังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยยโสธีพระวันตุเตเอเตนะชัยยเตเชนะโหตุเตชัยยมังครัง ชัยโยปิพุทธศาสรีมโตอยังมาราสัจปาปิมโตปราชโยโคสยามโพธิมเทปโมทิตาชัยยะตถาพรหมคณาเมหิสิโนชัยโยปิพุทธศาสรีมโตอยังมาราสัจปาปิมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณาเมหิสิโนชัยโยปิพุทธศาสีมโตอยังมาราสัจปาปิมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณาเมหิสิโน ชัยโยปิพุทธศาสริม,ตญญมา,ามตออย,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 ยังมาราสัจปาปิมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเถปโมทิตาชยัตถาสุปคนาเมหิสีโนชัยโยปิพุทธศาสริมาตออยังมาราสัจปาปิมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยัตถานาคคณาะะเมหิสีนโน ชัยโยปิพุทธศัสริมมตัวอยังมารษัสปา,าปิมตัวปราชยยโยโหสยาโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสัพพมัคนามเหสีโนชย,ยันตโตโพธิยามูเรศกยานังนั้นที่วัตโนเอวังตะวังวิชโย,ยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปถาวิโปโคะเรพิสัยเกสัพพุทธานางังอะคาปโตพโมทติ สุนัขขันตังสมังรังสุภภาตังสุหุติังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิถังพระมจาริสุปะทักขินังกายยกรรมังวาจากรรมังปะทักขินังปะทักขินังมนกรรมังปณิทีเตปะทักขินาปะทักขินานิกตะวานารพันตเตปะทักขินเตอัฏฐะัตาสุกิตาวิรุณหพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหถะสหัสเพหิญยาติพิสสุนันตุโพนโตเยเทวาอสมินทานีอธิคตา พีคายุกาสะทาหุตุสุติตาหุตุสัพพธารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสนังยากาจิปัทนานเตสังสเพปุเรนตุมโนรัฐายุตะกาเรปวัสันตุวัสังวัสสาวรากาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพธากายาสุขังจิตตัสุขังอรหันตุยถธารหัง บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระกวาสาวัตถยังวิหาปฏิเชตวเนอนาทบินทิกัสสะอารามิตารัโหพระกวาพิกุอามันเตสีพิกวติพรันเตติเตพิกุพกระกวาโตปจัตโสสุงพระกวาเอตตะโวจาอุปาทาวาพิกเวตถาคตานางังอนุปาทาวาถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตาตา ธรรมานิยมตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธุธรมมมติตตาธรรมานิยมตา สัพเพสังขาราทุกขาติตัตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสัมเติอภิสัมพุชิตวาอภิสมเมตวาอาจิคติทเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมานตาติ ตั้งตถาคโตภิสัมภูชติอภิสเมติอภิสัมภูชิตวาภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกรโรติสเพธรรมาอนัตตาติอิทัมโมโฌภะควาตัมมนาเตพิขูภะควโตภาสีตังอะพินันทุนตีบวสวนพันเทกรัตคาถาแปลอติตังนานา,นาวะขเมยานปฏิงังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพววงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาตีตัมปะีนันตังอปัตตันจ่าอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจายธมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิถามนุพะรูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอยากแจ่งแจ้งไม่งอนเงี้ยนคลอนแคลนและขับและ ควรเขาควรพอ่อคุณอาการเช่นนั้นไว้อาเชวกิจจมาตาปังโกชัญญามรังสุเวความเพียนเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาฮิโนสังครันเตนามหาเสนนามัจุนาเพราะการผัดเพียนต่อมาจ,จุระซึ่งมีเสนามากยังไม่มีสําหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงองโหรันตามตันตีตั้งต,งตังเวพันเทกร,รันโตติสันโตอาจิคเต,เตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียรพรานทางกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคปัจเจเวคณะแปร สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามาทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามาทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณงความตายเป็นของยั่งยืนอวสังพยามริตตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณประโยน์สานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนียตังมีชีวิตชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณงเมนียตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตาควรที่จะสังเวช อายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอาเปตะวิญญาณโอครันปราศจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกระิ่งขรังอีวะประดุจด,ดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรันถางหาประโยชน์มิได้อันนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายม่เที่ยงหนออุปัทวะยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสริมไปเป็นธรรมดา อุปชิตตะวันิรุชันตุกเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังุปสโมสสุโขความเข้าไปเสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจากสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มริงสุจา่ามริสเรที่ตายแล้วและกําลังจะตายตเทวหัมริสามีเราก็จกตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอทะสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจียังกินจีกุศลังกรรม,มังสเพ,พเพหิพะเตหิกระตังพุดยังโนอนุโมทันตุสุนันตุโคนโตเยเทวาอสมิงทาเนอธิคตาธีคาย,ยุกาสัทธาุหตุสุกิตาุหตุทุกข,ขาปะมูลจันตุมาตาปิตาสุกิตาุหตุทุกข,ขาปะมูลจันตุสพเพยาติกาสุกิตาุหตุทุกข,ขาปะมูลจันตุ สัพเพอายติกาสุกิตาหุนตูทุกขาประมุนจันตุสัพเพปิศาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุกิตาหุนตูทุกขาประมุนจันตุสัพเพอาจาริยุปชาญาสุกิตาหุนตูทุกขาประมุนจันตูสัพเพนักขันตาสุกิตาหุนตูทุกขาประมุนจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหุนตุทุกขาประมุนจันตูสัพเพสามตินังสมิชนตุโว บวดสวดบ,บูชาหลวงปู่ทวดนโมพุทธิสัตว์ตัวอคันติมายาอิติภคะวานโมพุทธิสัตว์ตัวอคันติมาญาติติภขวานโมพุทธิสัตว์ตัวอคันติมายาอิติภคะวา,วา,วาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาศินีทุปเปคเรโพธิขเรตหิงตหิงตาธรรมทานในนภวันตุปูชิตาโสทิงกรนเตทาวิหารมัททะเลเทราชมาชานาวกาจะพิขโวสารามิกาทานปฏิวาสกา ข้ามาจากเทสานิข้ามาจากอิสราสปานภูตาสุขิตาพวันตุเตชาราพุชาเยปิจันทสัมภวาสังเสริฐชาตาทโวปปาติการอิญญาณิการขมาวารางปฏิจเตสเพปิทุกขสักโรณตุสังขยังธาตุจิรงจังสตังธโมธรรมัตราจบุคราสังโคหนตุสมังโควาอัธายาจะหิตายะจักอัมเหรักตุสัตธรรมโมสเพปิธ,ธรรมจาริโนพุทีงสปาปุเนยามาธรรมเมอริยปเวทิเต ปัศนาโนตุสพเพปีปานิโนพุทธศาสนสัมมาทารังประเวชันโทกาเรเทโวปวัสตุุทธิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจอารชาชังนินจังรักขันติมุตตะกังเอวังทัเมนะราชาโนประชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตตาชนิทุกขพยปตาชนิดพยาสุกป,ปตตาชนิโสกุตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัมปังบุญยสัมปังสัพเพเดวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังท,ทัานตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพาภาวนาธิราตาของทุกขฉันตุเทวตาคตา สุัคารคาถาหุนตุสพังสุ망คังรักขันตุสับเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสตีหุนตุนิรันตรงหุนตุสพังสุงคังรักขันตุสัะเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสตีหุนตุนิรันตรง โอตุสพังสุ망พระรังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตรงสัพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจะยังพระังอรันตานันจะตินารักขมพรมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจะยังพระังอรันตานันจะตชินารักขพระมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกานัจะยังพรงรันตานันจเตชินรัระมิสโเพุทพระปาจกานันจะยังพระังอรันตานันจะตสินารักขพระมิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปตนปัจเจกานันจะอยังพระรังอรหันตานันจะเต็มเนารักของพระมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตนปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเต็มเนารักของพระมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตนปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเต็มเนารักขมารมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระรัตนประเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเต็มเนารักภายในรักขังพฐามิสัพพโส ด้วยอนานาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมกล่าวอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชาชนนีพันปีหลวงผู้สเดสด็จสู่สวรรค์คาลัยขออนิสงส์งแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งแราดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่างได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทิ์ประสาทพรน้อมส่งพอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งอมุเ็ตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและริธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำานวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการด้วยเทอน